ทำ IF แล้วน้ำหนักไม่ลงเพราะไม่รู้สิ่งนี้สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ ทักมาถามครูน้อยนะคะว่าทำ IF ทำครูน้อยแล้วทำไมน้ำหนักยังลงช้ายังเหมือนจะไม่ลงก่อนอื่นเพื่อนๆต้องเข้าใจก่อนนะคะ ทำ IF อย่างเดียวไม่ใช่จะน้ำหนักจะลงนะคะเพื่อนๆทำ IF ก็ช่วยให้เรา fast แต่ถ้าน้ำหนักก็จะลงในแรกๆก็จะลงอยู่แล้วค่ะทำไปมาแล้วแบบน้ำหนักไม่ลงอยู่นิ่งเพื่อนๆโฟกัสที่อาหารในมื้อเลยนะคะอาหารในมื้อ เพื่อนๆอย่าทานแป้งน้ำตาล ถ้าอยากน้ำหนักลงก็อย่าทานข้าวแป้งอย่าทานแป้งน้ำตาลอย่าทานในกลุ่มของแป้งน้ำตาลนะคะเพื่อนๆต้องดูอาหารในมื้อนะคะถ้าน้ำหนักยังนิ่งๆหรือน้ำหนักทำ IF แล้วน้ำหนักทำน้ำหนักแล้วทำ IF แล้วน้ำหนักนิ่งๆโฟกัสที่อาหารเลยค่ะเพื่อนๆอาหารที่เพื่อนๆทาน carb มากเกินไปหรือเปล่า carb อย่าลืมนะคะหนึ่งกำมือต่อมื้อนะคะในผู้หญิงกำมือครึ่งในผู้ชายนะคะถ้าเพื่อนทาน carb เกินน้ำหนักจะนิ่งหรือจะลงช้าค่ะเพื่อนน้ำเต้าหู้เนี่ยน้ำเต้าหู้อย่างเช่นน้ำเต้าหู้น้ำเต้าหู้มีโปรตีนแต่ก็ส่วนใหญ่เป็น carb นะคะอันนี้น้ำหนักจะลงเราจะลงช้าเมื่อท่านทานโยเกิร์ตโยเกิร์ตก็น้ำตาลเยอะนะคะน้ำตาลสูงมากก็น้ำหนักเราจะลงช้าแล้วก็มีพุงด้วยค่ะ อย่างแตงโมแตงโมก็เป็นผลไม้ที่มีค่า จี ไอ สูงน้ำหนักเราก็จะลงช้าเห็นไหมคะเพื่อน อะไรที่เราคิดว่า เราทานไม่เยอะแต่มันมีน้ำตาลมี carb เยอะมันก็ทำให้เราลงช้าเพื่อนๆต้องคิดเสมอนะคะว่าสิ่งที่เราทานอ่ะมันเป็น carb ไหมมันมันเป็นในกลุ่มของ carb carb คือกลุ่มกว้างนะคะก็คือกลุ่มกว้างกลุ่มข้าวแป้งน้ำตาลคือ carb ทั้งหมดปริมาณที่ทานต่อมื้อก็แค่หนึ่งกำมือนะคะในผู้หญิงต่อมื้อกำมือครึ่งผู้ชายถ้าเพื่อนทาน carb เยอะน้ำหนักเราจะอยู่ตัวลงช้าค่ะต้องไปแก้ดูที่อาหารในมื้อนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเพื่อนๆทำ IF แบบ สี่ สี่ สอง แบบครูน้อยทำอยู่ใช่ไหมคะอาหารในมื้อต้องเป็นอาหารแบบ low carb แล้วก็เป็น good fat นะคะเพื่อนๆไขมันดีถ้าเพื่อนน้ำหนักไม่ลงต้องโฟกัสอาหารที่เราทานนะคะว่ามีน้ำตาลแฝงอยู่หรือเปล่าในมื้อนั้นในมื้อที่เราทานมี carb เยอะหรือเปล่ามีน้ำตาลเยอะไหมเพื่อนๆต้องโฟกัสต้องค่อยๆ list รายการอาหารนะคะทำ IF อย่างเดียวลดน้ำหนักไม่ได้นะคะเพื่อนๆ IF ไม่ใช่ทุกอย่างของการลดน้ำหนักนะคะต้องควบคู่กับการควบคุมคุมสารอาหารในมื้อด้วยนะคะพบกับครูน้อยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามฝากถามได้นะคะใต้คลิปนี้เลยค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆอยากทราบไหมคะทำไมคอเลสเตอรอลไม่ทำให้เราอ้วนสวัสดีค่ะเพื่อนๆครูน้อยนะคะวันนี้มีความรู้จากหมอสลินมาเล่ามาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะคอเลสเตอรอลเราไม่ควรกลัวนะคะเพราะมันไม่ทำให้เราอ้วนนะคะเพื่อนหลายๆคนก็จะผิดนึกว่าคอเลสเตอรอลทำให้เราอ้วนจริงๆแล้วคอเลสเตอรอลก็คือไขมันในกลุ่มที่ไม่ใช่พลังงานนะคะ ไขมันหรือลิปิดเนี่ยจะมีสองกลุ่มนะคะเพื่อนกลุ่ม ลิปิดเป็นไขมันกลุ่มเป็นเป็นไขมันที่ กลุ่มใหญ่ๆนะคะเป็นไขมันกลุ่มใหญ่คำว่าลิปิดก็แบ่งเป็นสองฝั่งนะคะเพื่อนๆฝั่งหนึ่งเป็นไขมันที่ไม่ให้พลังงานกับอีกฝั่งหนึ่งคือไขมันที่ให้พลังงานนะคะแบ่งเป็นสองฝั่งอย่างนี้นะคะทีนี้คอเลสเตอรอลเขาอยู่ฝั่งไหนเขาอยู่ฝั่งที่ไม่ให้พลังงานนะคะเพื่อนๆคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นไขมันแต่ไม่ให้พลังงานค่ะไขมันที่ให้พลังงานก็คือไขมันไตรกลีเซอไรด์นะคะตัวอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นในกลุ่มที่ให้พลังงานก็คือไตรกลีเซอไรด์ค่ะทีนี้ไตรกลีเซอไรด์ก็มีหน้าที่ให้พลังงานเราเราทานอาหารเข้าไปมีไตรกลีเซอไรด์เป็นหน้าที่ให้พลังงานเรา ถ้าเรากินเกินนะคะกินพลังงานนี้มาจากข้าวแป้งน้ำตาลเพื่อนๆที่เรากินอาหารข้าวแป้งน้ำตาลเกินนะคะส่วนเกินของข้าวแป้งน้ำตาลที่เราใช้ไม่หมดนะคะก็จะกลับเก็บร่างกายเก็บสะสมเป็นไขมันที่พุงตามใต้ชั้นผิวหนังก็คือพุงตามต้นขาต้นแขนเรานะคะอันนั้นคือไขมันไตรกลีเซอไรด์ส่วนคอเลสเตอรอลเป็นไขมันแต่ไม่ให้พลังงานเขาก็ทำหน้าที่ไม่ได้พลังงานนะคะเพราะฉะนั้นเขาถึงไม่ทำให้เราอ้วนนะคะคอเลสเตอรอลเนี่ยค่ะแต่หน้าที่ของเขามีเยอะแยะมากมายนะคะเพื่อน ครูน้อยเคยทำคลิปก่อนหน้านี้แล้วเพื่อนๆลองหาดูนะคะว่าหน้าที่ของคอเลสเตอรอลคืออะไรหลักๆก็คือเขาเป็นองค์ประกอบของเยื่อหุ้มเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายนะคะทุกเซลล์เลยค่ะลูกๆไปนะคะ มี ทุกเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยจะเป็นเยื่อหุ้มเซลล์ประกอบด้วยคอเลสเตอรอลนะคะเพื่อนๆคอเลสเตอรอลก็เป็นสารตั้งต้นของ วิตามินดีเป็นส่วนประกอบของสมองเรานะคะคอเลสเตอรอลถ้าเราไม่มีคอเลสเตอรอลเราจะตายนะคะเพื่อนคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลมีหน้าที่ทำเยอะแยะมากมายเลยค่ะแต่ไม่ให้พลังงานนะคะขอถึงไม่ทำให้อ้วนค่ะแต่ถ้าเราไม่ทานคอเลสเตอรอลแต่ถ้าร่างกายเราขาดคอเลสเตอรอลร่างกายเราจะตายนะคะเพราะทุกส่วนประกอบของร่างกายเราคือคอเลสเตอรอลค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะไขมันที่ทำให้เราอ้วนคือไขมันไตรกลีเซอไรด์ค่ะเป็นไขมันที่ให้พลังงานไขมันที่เป็นคอเลสเตอรอลไม่ให้พลังงานไม่ทำให้เราอ้วนนะคะถ้าเพื่อนๆจะจำกัดความอ้วน จะดูแลเรื่องความอ้วนเพื่อนๆก็ต้องจำกัดการกินข้าวแป้งน้ำตาลค่ะจำกัดการกินคอเลสเตอรอลนะคะเพราะคอเลสเตอรอลไม่ทำให้เราอ้วนค่ะคอเลสเตอรอลก็มีอยู่ในไข่แดงใช่ไหมคะเพื่อนไข่แดงอยู่ในผลิตภัณฑ์จากสัตว์มันหมูมันไก่มันปลาที่เป็นจากสัตว์อันนี้มีคอเลสเตอรอลเพราะคอเลสเตอรอลอยู่ในสิ่งมีชีวิตนะคะ อันเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะเลี่ยงก็คือเลี่ยงข้าวแป้งน้ำตาลนะคะไม่ใช่เลี่ยงไขมันจากสัตว์นะคะแต่ไขมันจากสัตว์ถึงเป็นคอเลสเตอรอลถึงแต่ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ที่เป็นเนื้ออย่างเช่น เนื้อปน เนื้อปนมันเนื้อติดมันอันนี้เพื่อนๆ สามารถทานเข้าไปได้เลยนะคะเพราะว่ามีคอเลสเตอรอลอยู่ถึงเราไม่ทานคอเลสเตอรอลเข้าไป ตับเรานะคะตับเราก็จะติดคอเลสเตอรอลเองทุกวันวันละ สองถึงสามพัน มิลลิกรัมต่อวันนะคะคุณหมอสมิธกล่าวไว้ค่ะ ยังไงผลิตอาจารย์ที่เรากินอาหารเข้าไป อืมแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ที่เป็นคอเลสเตอรอล แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตับเราผลิตเองนะคะถึงเราไม่กินเข้าไปตับก็ผลิตเองอยู่แล้วค่ะเพราะคอเลสเตอรอลจำเป็นต่อร่างกายของเพื่อนแต่ไม่ได้ทำให้เราอ้วนนะคะตัวที่ทำให้เราอ้วนคือข้าวแป้งน้ำตาลนะคะเพื่อนเพื่อนต้องไปจำกัดตัวที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาลนะคะ เพื่อที่ไม่ให้มีพุงพุงเราเกิดจากไขมันไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นจากข้าวแป้งน้ำตาลส่วนเกินนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะเราต้องกลัวให้ถูกตัวนะคะ ไม่กลัวคอเลสเตอรอลค่ะกลัวข้าวแป้งน้ำตาลนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามฝากถามใต้คลิปนี้ได้นะคะขอบคุณความรู้ดีๆนี้จากคุณหมอสุนีนะคะ แล้วพบกับครูน้อยได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย